สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอ่านมาเล่า รายการที่จะพาคุณไปถอดรหัสลับความสุขที่แท้จริง และเปลี่ยนเสียงที่ได้ยินให้กลายเป็นทองคำแห่งปัญญา คุณเคยคิดไหมครับว่า การมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในสายอาชีพ การมีเงินทองมากมาย การมีรถหรูอย่างเฟอร์รารี่ มันคือจุดสูงสุดของความสุขแล้วจริงหรือ และถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าภายในมันว่างเปล่า ไม่มีความหมายใด ๆ เลย คุณจะกล้าพอไหม ที่จะขายทุกอย่างทิ้ง แล้วออกเดินทางไปค้นหาความจริงของชีวิต ผมเชื่อว่าความสงสัยเกี่ยวกับความหมายของชีวิตเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนครับ โดยเฉพาะเมื่อเราไล่ล่าความสำเร็จทางวัตถุจนถึงจุดหนึ่ง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ และเป็นปรากฏการณ์ระดับโลก นั่นคือ พระ เฟอร์รารี่ และความหมายของชีวิต The Monk Who Sold His Ferrari เขียนโดย Robin Sharma ครับ หนังสือเล่มนี้เล่าเรื่องราวของจูเลียน แมนทัลทนายความผู้ประสบความสำเร็จแต่ว่างเปล่าภายใน จนกระทั่งเขาประสบภาวะหัวใจวาย และตัดสินใจขายทุกอย่างทิ้ง เพื่อออกเดินทางไปแสวงหาความหมายของชีวิตที่เทือกเขาหิมาลัยในอินเดีย จูเลียนได้พบปะกับพระรามัน และพระชาวศิวานา ที่สอนหลักการใช้ชีวิตอย่างมีวินัย ความเมตตา และการใช้เวลาอย่างมีคุณค่า โดยมีเป้าหมายสูงสุด คือการค้นพบความสุขที่แท้จริง ในปัจจุบันขณะ เพื่อกลับไปใช้ชีวิตในโลกอย่างมีสติและเป้าหมาย และในช่วงถัดไป ผมจะนำบทสรุปเนื้อหาหลักที่ผมได้เตรียมมาเป็นอย่างดี เพื่อมาเล่าให้ทุกท่านฟังอย่างละเอียดและเข้าใจง่าย ว่า 7 หลักการแห่งความสุขที่แท้จริง ที่พระสอนนั้นมีอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวแล้วก็แก่นปัญญาที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ จากหนังสือที่ต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกเลย The Monk Who Sold His Ferrari หรือชื่อไทยคือพระ เฟอร์รารี่และความหมายของชีวิตของคุณ Robin Sharma เราจะดึงเอาเนื้อหาเข้มข้นมาจากบทสรุปที่วิเคราะห์ไว้ในช่อง YouTube Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ย โอ้โห ขายไปแล้วกว่า 15 ล้านเล่ม
ครับ เยอะมากจริง ๆ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังสร้างแรงบันดาลใจต่อเนื่องมา มากกว่า 25 ปีแล้ว ว่าด้วยการเดินทางจากจุดสูงสุดของความสำเร็จทางโลกนะคะ ไปสู่การค้นพบความหมายที่แท้จริง แล้วก็ความสงบภายใน หัวใจของเรื่องเลยก็คือจูเลียน แมนโทค่ะ เป็นทนายความที่แบบดาวรุ่งพุ่งแรงสุดๆ ดูเหมือนจะมีทุกอย่างเลยนะคะ แต่ข้างในกลับรู้สึกว่างเปล่า กลวงโบ จนกระทั่งเกิดวิกฤตสุขภาพครั้งใหญ่ ที่ทำให้เขาต้องหันมาตั้งคำถามกับชีวิตทั้งหมดเลย จุดประสงค์ของเราในวันนี้ก็คือการกลั่นกรองบทเรียนสำคัญสำคัญที่หนังสือเล่มนี้จากบทสรุปที่เราศึกษามานะคะ มอบให้เพื่อจะได้ทำความเข้าใจว่าอะไรคือองค์ประกอบของการมีชีวิตที่มันเปี่ยมความหมาย แล้วก็สัมผัสความสุขได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ภาพลวงตาของความสำเร็จที่เราเห็นเห็นกัน
ครับ เป็นประเด็นที่ชวนคิดมาก ๆ เลยนะครับ เพราะมันเหมือนพาเราไปสำรวจไอ้รอยต่อระหว่างสิ่งที่สังคมบอกว่า เนี่ยแหละคือความสำเร็จ กับสิ่งที่จิตวิญญาณเรามันโหยหาจริง ๆ เรื่องราวของคุณจูเลียนเนี่ยเหมือนกระจกเลยครับ สะท้อนให้หลาย ๆ คนได้ลองหยุดถามตัวเองดูว่า ชีวิตที่เรากำลังทุ่มเทสร้างอยู่นี้นะ มันตอบโจทย์ความต้องการลึกๆของเราจริง ๆ หรือเปล่า หรือมันเป็นแค่การพยายามเติมเต็มความคาดหวังของคนอื่นของสังคม
ลองนึกภาพตามนะคะ คุณจูเลียนแมนเทลเนี่ย เป็นทนายความที่เก่งมาก ๆ ทะเยอทะยานแบบสุดขีด ใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าอยู่ในนิวยอร์ก มีทุกอย่างที่คนส่วนใหญ่ใฝ่ฝันถึงเลย เฟอร์รารี่สีแดงเพลิงคันงาม คฤหาสน์หลังใหญ่ ทำงานหนักมากวันละ 18 ชั่วโมง
โอ้โห
ครับ หนักจริง ๆ
สร้างบารมีจนใครๆก็เกรงใจนะคะ แต่พอมองลึกลงไปแล้วเนี่ยกลับเต็มไปด้วยความเครียดความว่างเปล่าข้างใน เป็นคนเกรี้ยวกราดดุดัน แม้แต่วิธีพักผ่อนของเขาก็ยังดูสุดโต่ง ไม่ปาร์ตี้สุดเหวี่ยงไปเลยก็หมกมุ่นอยู่กับงาน ภาพนี้มันสะท้อนสังคมยุคใหม่ได้ชัดเจนมากเลยนะครับ ที่เราเหมือนถูกผลักดันให้ต้อง ไล่ล่าความสำเร็จภายนอก ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง เงินทอง หรือว่าสถานะทางสังคม จนบางครั้งเราอาจจะลืมฟังเสียงหัวใจตัวเองไปเลย ว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการอะไรกันแน่ มันเหมือนกับการปีนบันไดผิดกำแพงหรือเปล่าอ่ะ ปีนสูงแค่ไหนมันก็ไม่ถึงที่หมายที่ใจเราต้องการจริง ๆ บางทีเราทำงานหนักเพื่อซื้อของที่เราอาจจะไม่ได้ต้องการ เพื่อไปสร้างความประทับใจให้คนที่เราอาจจะไม่ได้ชอบด้วยซ้ำไป อะไรแบบนี้ครับ
อืม จริงค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งร่างกายเขาก็เหมือนส่งสัญญาณเตือนครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ คือกลางห้องพิจารณาคดีเลย ขณะที่กำลังว่าความอย่างดุเดือด จูเลียนก็ล้มฟุบลงไปกับพื้น
ครับ
เกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน เขาเล่าว่าในวินาทีก่อนที่สติจะดับไปเนี่ยคำถามเดียวที่มันดังก้องอยู่ในหัวเขาเลยคือ นี่น่ะหรือ คือสิ่งที่ฉันยอมแลกทั้งชีวิตเพื่อมัน
ครับ เหตุการณ์นี้ถ้ามองเผินๆก็อาจจะดูเหมือนเป็นโชคร้ายนะครับ แต่ว่าในมุมมองของหนังสือหรือในมุมมองทางจิตวิญญาณเนี่ยมันคือ wake up call ครั้งสำคัญเลย เป็นเหมือนเสียงกระซิบจากจักรวาลหรือจากเบื้องลึกของตัวเราเองที่มันดังพอที่จะปลุกเขาให้ตื่นจากฝันร้ายที่เขาสร้างขึ้นมาเอง ช่วงเวลาวิกฤตมันมักจะเป็นแบบนี้ครับ มันบีบคั้นให้เราต้องเผชิญหน้ากับความจริง ต้องทบทวนคุณค่าในชีวิต แล้วก็มองหาทิศทางใหม่ มันไม่ใช่จุดจบนะครับ แต่มันคือจุดเปลี่ยนที่ทรงพลังมากๆ เป็นสัญญาณว่า เออ ถึงเวลาแล้วนะที่จะต้องใช้ชีวิตในแบบที่มันต่างออกไป
ค่ะ แล้วหลังจากที่รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์นะคะ จูเลียน แมนเทลคนเดิมก็เหมือนได้ตายไปแล้วจริงๆ เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเลย คือหายตัวไปจากสังคม ขายทรัพย์สินทุกอย่างทิ้งเกลี้ยงเลยค่ะ ไม่เว้นแม้แต่เฟอร์รารี่คันโปรดของเขา เพื่อออกเดินทางไปอินเดีย
ครับผม
จุดหมายไม่ใช่การไปพักผ่อนนะคะ แต่เป็นการไปแสวงหาปัญญา แล้วก็ความสงบภายในที่เงินมันซื้อไม่ได้
การทิ้งของจูเลียนตรงนี้น่าสนใจมากนะครับ มันไม่ใช่แค่การขายสมบัติทิ้งไปเฉยๆนะ แต่มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการปลดแอกตัวเอง ปลดแอกออกจากนิยามความสำเร็จแบบเดิมๆ แล้วก็พันธนาการของวัตถุนิยมทั้งหลาย คือมันต้องใช้ความกล้าหาญมหาศาลเลยนะครับ ที่จะก้าวออกจาก comfort zone ที่มันหรูหรามากๆ เพื่อไปเผชิญกับความไม่แน่นอนบนเส้นทางที่เรียกว่าเส้นทางจิตวิญญาณ คือเขาไม่ได้กำลังหนีปัญหานะครับ แต่เขากำลังวิ่งเข้าหาทางแก้ที่ต้นตอจริง ๆ ก็คือความว่างเปล่าในใจเขานั่นแหละ
อืม ค่ะ แล้วหลายปีผ่านไปนะคะ จูเลียนก็กลับมาที่สำนักงานกฎหมายเก่าอีกครั้ง แต่คราวนี้เข้ามาในฐานะผู้มาเยือน ไม่ใช่ทนายความไฟแรงคนเดิมแล้ว รูปลักษณ์ภายนอกนี่เปลี่ยนไปจนแทบไม่มีใครจำได้เลยค่ะ จากคนที่เคยดูอ้วนท้วนบวมเพราะความเครียดสะสม กลายเป็นชายที่รูปร่างสมส่วน ผิวพรรณสดใส ใบหน้าดูอ่อนเยาว์ลง มีรอยยิ้มที่ดูสงบแต่เปี่ยมไปด้วยพลัง แล้วก็ดวงตานี่สุกใสเป็นประกายมากๆ
ครับ นี่คือข้อพิสูจน์อย่างดีเลยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงภายในที่มันแท้จริงเนี่ยมันจะฉายรัศมีออกมาสู่ภายนอกเสมอ ความสงบ ความเข้าใจชีวิตที่มันลึกซึ้งขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะต้องป่าวประกาศบอกใคร แต่มันแสดงออกผ่านท่าที ผ่านแววตา ผ่านพลังงานที่คนรอบข้างสัมผัสได้เลย เขาไม่ได้ดูดีขึ้นเพราะเสื้อผ้าแบรนด์เนมหรือนาฬิกาแพงๆ แต่เป็นเพราะแสงที่มันเปล่งออกมาจากข้างในตัวเขาเอง
ค่ะ เขาเล่าเรื่องการเดินทางที่น่าทึ่งมากเลยนะคะ จากความวุ่นวายของโลกตะวันตก สู่ความสงบงามของตะวันออก ลึกเข้าไปในเทือกเขาหิมาลัย ที่นั่นเขาได้พบกับกลุ่มปราชญ์ลึกลับแห่งศิวนา แล้วก็ได้เรียนรู้จากโยคีรามอน ซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ท่านเหล่านี้ใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ แต่กลับครอบครองปัญญาอันยิ่งใหญ่ พวกเขาไม่ได้มอบคัมภีร์โบราณ หรือว่าตำราพิชัยสงครามทางธุรกิจอะไรให้นะคะ แต่ได้แบ่งปันปรัชญาแล้วก็วิถีปฏิบัติที่ช่วยหล่อหลอมกายใจแล้วก็จิตวิญญาณให้เป็นหนึ่งเดียว ที่นั่นเปรียบเหมือนโรงพยาบาลทางจิตวิญญาณเลยค่ะ ที่ค่อยๆเยียวยาบาดแผลในใจของเขา
ครับ สถานการณ์นี้มันสะท้อนหลักการที่ว่า เมื่อศิษย์พร้อมครูจะปรากฏได้ดีเลยนะครับ คือปัญญาที่แท้จริงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รอเราอยู่ในห้องเรียน หรือในหนังสือเสมอไป บางครั้งมันมาในรูปแบบของประสบการณ์ การเผชิญหน้ากับความจริง หรือการได้พบเจอผู้คนที่มีวิถีชีวิต มีมุมมองที่แตกต่างจากเรามากๆ การเปิดใจเรียนรู้จากผู้มีปัญญา แม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีตำแหน่งทางสังคมสูงส่งอะไรเลยก็ตาม แล้วก็การพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเกื้อกูลต่อการเติบโตภายใน อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ ที่ศิวานาเนี่ย จูเลียนได้เรียนรู้ว่า ความเงียบสงบมันไม่ใช่ความน่าเบื่อ แต่มันคือพื้นที่สำหรับการบ่มเพาะปัญญาภายในตัวเราเอง
ซึ่งเป็นเหมือนแผนที่นำทางสู่ชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสุขและความหมาย เริ่มต้นที่หลักการแรกเลยค่ะ ควบคุมจิตใจ Master Your Mind ท่านรามันเปรียบเทียบจิตใจเราเหมือนสวนสวยๆ สวนนี้จะงดงามเบ่งบานได้ก็ต่อเมื่อเราหมั่นปลูกดอกไม้แห่งความคิดดีๆ อย่างเช่นความเมตตา ความกล้าหาญ ความซาบซึ้งใจ แต่ถ้าเราปล่อยปละละเลย ให้วัชพืชแห่งความคิดลบ อย่างความกลัว ความวิตกกังวล ความแค้นเคืองมันเติบโตขึ้นรก
ครับ
ส่วนใจของเราก็จะเหี่ยวเฉาไร้ชีวิตชีวาไปเลย จูเลียนเพิ่งมาตระหนักได้ว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาของเขาเนี่ย เขาปล่อยให้สวนใจของตัวเองรกร้างมากๆ มีแต่ความคิดลบๆ ที่คอยกัดกินตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ครับ ประเด็นเรื่องการควบคุมจิตใจนี่สำคัญมากจริง ๆ ครับ และคำว่าควบคุมในที่นี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้หมายถึงการไปกดข่มหรือบังคับจิตใจนะครับ แต่เป็นการเพาะปลูกอย่างมีสติ เหมือนกับชาวสวนที่ต้องรู้จักเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดี ต้องรู้ว่าอะไรคือวัชพืชที่เราต้องถอนทิ้งไป แล้วก็ต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินอยู่เสมอ เราคือผู้ดูแลสวนใจของเราเองครับ ความคิดที่เราเลือกเพาะปลูกในแต่ละวันเนี่ย มันจะกำหนดคุณภาพชีวิตแล้วก็โลกที่เราสัมผัสจริง ๆ โลกภายนอกที่เราเห็นมันคือภาพสะท้อนของโลกภายในเรานั่นแหละ ท่านรามันแนะนำเทคนิคที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆ คือ สมาธิกับดอกกุหลาบ หรือ the heart of the rose นะครับ คือการฝึกจ้องมองดอกกุหลาบอย่างจดจ่อ ชื่นชมความงามในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆของมัน แล้วก็ดึงสติกลับมาทุกครั้งที่ใจเราเผลอลอยไปคิดเรื่องอื่น มันเป็นการฝึกกล้ามเนื้อสมาธิ แล้วก็เป็นการชำระล้างความคิดฟุ้งซ่านที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ
ฟังดูเหมือนเป็นการฝึกพื้นฐานนะคะ แต่สำคัญมากๆเลย เพราะถ้าเราคุมความคิดตัวเองไม่ได้เนี่ย อย่างอื่นก็คงจะยากตามไปด้วย หลักการต่อมาค่ะ หลักการที่ 2 ก็คือทำตามเป้าหมาย follow your purpose มีภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังอีกอย่างหนึ่งก็คือประภาคารค่ะ ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางสนใจของเรา ประภาคารนี้ก็คือเป้าหมายชีวิตหรือธรรมะของเรา ที่คอยส่องสว่างนำทาง ไม่ให้เรือชีวิตของเราหลงทางไปในคลื่นลมของโลกภายนอก ชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายชัดเจนก็เหมือนเรือที่ลอยเคว้งคว้างไปตามกระแสน้ำตามลมพายุนะคะ มันจะเหนื่อยง่าย ท้อถอยง่าย เพราะไม่รู้ว่ากำลังมุ่งหน้าไปไหน จูเลียนค้นพบว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเขาไม่ใช่การชนะคดี หรือการสะสมเงินทองอีกต่อไปแล้ว แต่คือการแบ่งปันปัญญาที่เขาได้รับมา เพื่อให้ช่วยให้คนอื่นๆ ค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง
ครับ การมีเป้าหมายที่ชัดเจน หรือ purpose เนี่ย มันให้พลังมหาศาลจริง ๆ นะครับ มันเป็นเหตุผลที่เราอยากจะตื่นนอนในตอนเช้า มันเป็นเชื้อเพลิงให้เราก้าวต่อไปได้ แม้ในวันที่มันยากลำบาก เป้าหมายไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ระดับเปลี่ยนโลกอะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับ แต่มันต้องเป็นสิ่งที่สะท้อนคุณค่า แล้วก็ความหลงไหลหรือ passion ที่แท้จริงของเราออกมา พระที่ศิวนาสอนวิธีค้นหาเป้าหมายนี้ผ่านการทำสิ่งที่เรียกว่า พิธีกรรมมองเข้าไปในหัวใจ คือการใช้เวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆทุกวัน แล้วก็ถามคำถามนำตัวเอง เช่น ฉันรักที่จะทำอะไร อะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวา แล้วก็ลืมเวลาไปเลย ถ้าฉันต้องกังวลเรื่องเงิน หรือคำวิจารณ์ของคนอื่นเนี่ย ฉันอยากจะอุทิศชีวิตกับอะไร การเขียนคำตอบเหล่านี้ลงในสมุดบันทึกซ้ำๆนะครับ มันจะช่วยให้ภาพเป้าหมายของเรามันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเราค่อยๆ ขัดกระจกที่มันมัวหมองให้ใสขึ้นๆนะครับ
เซนคำนี้เป็นภาษาญี่ปุ่น แปลว่าการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง เป็นหลักปรัชญาที่เชื่อในพลังของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ ท่านรามันเปรียบเทียบกับการสร้างวิหารอันยิ่งใหญ่ ซึ่งมันไม่ได้เสร็จในชั่วข้ามคืน แต่มันเกิดจากการวางอิฐทีละก้อนๆ อย่างประณีตและต่อเนื่องทุกๆ วัน เน้นการลงมือทำสิ่งเล็กๆ ให้สำเร็จในแต่ละวัน มากกว่าการตั้งเป้าหมายใหญ่โตแล้วก็ท้อถอยไปเสียก่อน
ใช่ครับ แนวคิดไคเซนเนี่ยทรงพลังมากเลยนะครับ ในการเอาชนะความรู้สึกท่วมท้น หรือ overwhelm ที่มันมักจะเกิดขึ้นเวลาเราตั้งเป้าหมายใหญ่ ๆ ความสำเร็จที่มันยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้มาจากความเข้มข้นแค่ช่วงสั้น ๆ นะครับ แต่มันเกิดจากการสะสมชัยชนะเล็ก ๆ น้อย ๆ ในทุกๆ วัน การพัฒนาตัวเองวันละ 1%เนี่ยอาจจะดูน้อยนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเป็นปี ผลลัพธ์ที่ได้มันจะทบต้นอย่างมหาศาลเลย คุณค่ามันอยู่ที่กระบวนการของการเติบโต ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์สุดท้าย อาจจะเริ่มง่ายๆด้วยการตั้งใจทำสิ่งดีๆ เล็ก ๆ ให้กับตัวเองทุกวัน เช่น อ่านหนังสือที่มีประโยชน์สัก 15 นาที เดินจงกรมสัก 20 นาที หรือเขียนขอบคุณสิ่งดีๆ 3 อย่างก่อนนอน การทำสิ่งเล็ก ๆ เหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ มันจะค่อยๆ เปลี่ยนนิสัย แล้วก็จะเปลี่ยนชีวิตเราไปในที่สุดครับ
การจะทำอะไรต่อเนื่องได้แบบไคเซนเนี่ย ก็ต้องอาศัยสิ่งนี้เลยค่ะ หลักการที่ 4 มีวินัยในตนเอง live with discipline วินัยในที่นี้ไม่ใช่การบังคับตัวเองอย่างทรมานนะคะ แต่มันเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างความตั้งใจที่เรามี กับความสำเร็จที่เราต้องการ มันคือความสามารถในการทำสิ่งที่ควรทำแม้ในเวลาที่ไม่อยากทำก็ตาม ท่านรามันเล่าถึงพระรูปหนึ่งที่สร้างวิหารเสร็จด้วยตัวเองในเวลา 20 ปี โดยอาศัยเพียงพลังกายและพลังแห่งวินัยเท่านั้น ท่านให้จูเลียนฝึกวินัยด้วยการทำสิ่งที่ท้าทายตัวเองซ้ำๆ เช่น ตื่นนอนตอนตี 5ทุกวันโดยไม่มีข้อแม้ หรือการฝึกฝน 10 พิธีกรรมเพื่อชีวิตที่สดใส 10 Rituals of Radiant Living ซึ่งมันจะครอบคลุมทั้งการดูแลกายใจแล้วก็จิตวิญญาณ เช่น การหาช่วงเวลาสงบ การดูแลร่างกาย การกินอาหารที่มีประโยชน์ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การทบทวนตนเองอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ วินัยที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดจากความรักตัวเองนะครับ คือเรารักตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองติดอยู่ในกับดักของความเคยชินเดิมๆที่มันไม่ได้พาเราไปไหนเลย มันคืออิสรภาพนะครับ อิสรภาพจากการเป็นทาสของอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็ความขี้เกียจ วินัยเป็นเหมือนกล้ามเนื้อครับ ยิ่งฝึกฝนมันก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ท่านรามอนมีบทสวดสั้นๆ ให้จูเลียนท่องเวลาที่ต้องทำสิ่งที่ยากๆด้วยนะครับว่า ฉันจะทำสิ่งนี้เพราะมันยาก การทำสิ่งที่ยากจะทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น การตอกย้ำแบบนี้มันช่วยเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความท้าทายได้ดีมากเลยครับ จากที่เคยมองเป็นอุปสรรค ก็กลายเป็นโอกาสในการเติบโตแทน
ค่ะ พอมีวินัยแล้วก็ต้องรู้จักใช้สิ่งที่มีค่าที่สุดให้เป็นด้วย นั่นก็คือหลักการที่ 5 ค่ะ เคารพเวลา respect your time เวลาคือทรัพยากรที่ไม่สามารถทดแทนได้เลยนะคะ เป็นสิ่งเดียวในโลกที่เราทุกคนมีเท่ากัน แต่ว่าใช้ต่างกันออกไป เมื่อมันผ่านไปแล้วก็ไม่สามารถซื้อคืนหรือย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้ จูเลียนรู้สึกเสียดายเวลาในอดีตมากๆเลยค่ะ ที่หมดไปกับการไล่ตามสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน ท่านรามันสอนถึงความสำคัญของชั่วโมงทองคำ the golden hour หรือชั่วโมงแรกหลังจากที่เราตื่นนอน ว่าเป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดในการกำหนดทิศทางและพลังงานของทั้งวันเลย ถ้าเราเริ่มต้นวันด้วยความสงบ และเป้าหมายที่ชัดเจน วันทั้งวันมันก็จะดีตามไปด้วย แล้วท่านก็ยังเน้นย้ำให้ใช้เวลาอย่างมีเป้าหมายไม่ใช่แค่ยุ่งไปวันๆ
ครับ เรามักจะตกหลุมพรางของการใช้เวลาไปกับเรื่องด่วน จนลืมเรื่องสำคัญที่แท้จริงของชีวิตไปนะครับ การเคารพเวลาจึงหมายถึงการกล้าที่จะปฏิเสธ สิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายและคุณค่าของเรา และก็การจัดลำดับความสำคัญอย่างชาญฉลาด อาจจะลองใช้เทคนิค ตารางเวลา 15 นาที เพื่อสำรวจดูว่าในแต่ละวันเนี่ยเราใช้เวลาไปกับอะไรบ้างจริง ๆ แล้วอาจจะตกใจเลยครับว่ามีเวลามากมายที่มันรั่วไหลไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือลองฝึกกฎ 80-20 ดูก็ได้ครับ คือหาให้เจอว่ากิจกรรม 20%ไหนที่สร้างผลลัพธ์ให้เราถึง 80%แล้วก็ทุ่มเทเวลาและพลังงานไปกับสิ่งนั้น พลังของคำว่าเดี๋ยวนี้หรือ the power of now เนี่ยก็เป็นเครื่องเตือนใจที่ดี ให้เราอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ใช้ทุกนาทีให้คุ้มค่าที่สุด เพราะชีวิตมันก็คือผลรวมของนาทีเหล่านี้นี่เองครับ
ใช้เวลาอย่างดีแล้วจะเอาไปทำอะไรล่ะ หลักการที่ 6 ให้คำตอบค่ะ รับใช้ผู้อื่นอย่างไม่เห็นแก่ตัว selflessly serve others ความสุขและความหมายที่แท้จริงในชีวิตเนี่ย มันไม่ได้มาจากการสะสมหรือการได้มาเพื่อตัวเองเท่านั้น แต่ส่วนสำคัญมากๆ มันมาจากการให้และการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จูเลียนได้สัมผัสบทเรียนนี้ด้วยตัวเองเลยค่ะ เมื่อเขาเริ่มช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ในชุมชนที่ศิวนา เช่นช่วยเตรียมอาหาร หรือว่าดูแลผู้สูงอายุ ท่านรามันเล่าถึงความสุขและความอิ่มเอมใจที่พระในศิวนาได้รับ จากการดูแลหญิงชราคนหนึ่งอย่างสม่ำเสมอ เพราะท่านเชื่อว่าคุณภาพชีวิตกำหนดโดยคุณภาพของการให้
ครับ การรับใช้ผู้อื่นหรือการให้เนี่ยมันเชื่อมโยงเราเข้ากับบางสิ่งที่มันใหญ่กว่าตัวเองนะครับ มันดึงเราออกจากความหมกมุ่นในเรื่องของตัวเอง แล้วก็สร้างความรู้สึกว่าชีวิตเรามันมีคุณค่า มีความหมาย การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เสมอไปนะครับ แค่การรับฟังใครสักคนอย่างตั้งใจโดยไม่ตัดสิน การให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ การแบ่งปันรอยยิ้มและคำพูดดีๆ หรือแม้แต่การทำความดีเล็กๆ น้อยๆ โดยไม่ป่าวประกาศเนี่ย ก็สามารถสร้างแรงกระเพื่อมเชิงบวกได้อย่างมหาศาลเลย มันเป็นการฝึกขัดเกลาหัวใจให้ลดความเห็นแก่ตัวลง แล้วก็เพิ่มพูนความรักความเมตตา ซึ่งเป็นบ่อเกิดของความสุขที่แท้จริงแล้วก็ยั่งยืนครับ
ค่ะ แล้วก็มาถึงหลักการสุดท้ายนะคะ ที่เหมือนการรวบรวมทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน หลักการที่ 7 โอบกอดปัจจุบันขณะ Embrace the present บทเรียนสุดท้ายที่ท่านรามานมอบให้ก็คือการตระหนักว่าชีวิตที่แท้จริงมันเกิดขึ้น ที่นี่และเดี๋ยวนี้เท่านั้น ความสุขไม่ได้รอเราอยู่ที่อนาคต หรือถูกทิ้งไว้ในอดีตที่แก้ไขไม่ได้แล้ว มันอยู่ตรงหน้าเราในขณะปัจจุบันนี้เอง ท่านเปรียบเทียบกับคนที่ดื่มชา แต่ใจกลับลอยไปคิดเรื่องอื่น จนไม่ได้รับรู้รสชาติหรือความหอมของชาเลย เราส่วนใหญ่มักจะใช้ชีวิตแบบนั้นนะคะ คือร่างกายอยู่ตรงนี้ แต่ใจกลับไปกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือไปเสียใจกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว จนพลาดของขวัญอันล้ำค่าที่สุด ซึ่งก็คือปัจจุบันขณะนี้เอง
ครับ วิธีที่จะโอบกอดปัจจุบันขณะได้ดีที่สุดก็คือการฝึกสติ หรือ mindfulness ครับ คือการจดจ่ออยู่กับสิ่งที่กำลังทำในขณะนั้นอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหาร การเดิน การฟัง การหายใจ รู้สึกถึงประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเรา การฝึกสติช่วยดึงเรากลับมาอยู่กับชีวิตจริง ๆ ลดความฟุ้งซ่าน ความกังวลทำให้เรามองเห็นความงามและความมหัศจรรย์ในสิ่งเล็ก ๆ น้อยๆรอบตัวที่เราอาจจะเคยมองข้ามไป ลองใช้ชีวิตให้ช้าลงสักนิด แต่เต็มขึ้นด้วยความรู้สึกตัว หรือที่เขาเรียกว่า slow living rich life ความสุขไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่เราต้องวิ่งไปให้ถึงนะครับ แต่มันคือวิธีการเดินทาง คือสิ่งที่เราสามารถเลือกที่จะสัมผัสได้ในทุกขณะจิตระหว่างทางนี้เองครับ
โดยสรุปแล้วนะคะ แก่นแท้จากพระ เฟอร์รารี่และความหมายของชีวิตที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้ ผ่านบทสรุปจาก Unlimited Mindset เนี่ย ไม่ใช่การสอนให้เราหนีโลกไปบวชหรือทิ้งความรับผิดชอบอะไรนะคะ แต่เป็นการเชิญชวนให้เรากลับมาใช้ชีวิตในโลกใบเดิมนี้แหละ แต่ด้วยมุมมองและวิธีการใหม่ ที่มีสติ มีเป้าหมาย แล้วก็เปี่ยมด้วยความหมายมากขึ้น ผ่านการฝึกฝนหลักการทั้ง 7 ข้อนี้ค่ะ ควบคุมความคิดเหมือนดูแลสวนใจ มีเป้าหมายเป็นประภาคารนำทาง พัฒนาต่อเนื่องด้วยไคเซน สร้างวินัยเป็นสะพานสู่ความสำเร็จ เคารพเวลาอันมีค่า รับใช้ผู้อื่นด้วยใจที่เปิดกว้าง และสุดท้ายคือโอบกอดปัจจุบันขณะอย่างเต็มเปี่ยม
ครับ เรื่องราวและหลักการเหล่านี้ มันก็จุดประกายคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดต่อกันนะครับ ว่าถ้าเราลองเลือกหลักการเพียงข้อเดียว จาก 7 ข้อนี้ที่เรารู้สึกว่าโดนใจหรือท้าทายเรามากที่สุด แล้วเริ่มนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ จังๆ ตั้งแต่วันนี้เลย แม้จะเป็นก้าวเล็กๆ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ชีวิตของเราจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงจากแค่การอยู่รอดหรือมีชีวิตอยู่ ไปสู่การใช้ชีวิตที่มีความหมายและเติมเต็มอย่างแท้จริงได้อย่างไรบ้าง อะไรคือการเปลี่ยนแปลงแรกที่เราอยากเห็นในตัวเองครับ
ค่ะ ก็หวังว่าการพูดคุยสำรวจแง่มุมเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็จุดประกายความคิดให้กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางเจาะลึกไปกับเราในวันนี้ค่ะ
จบไปแล้วนะครับสำหรับบทสรุปเนื้อหาสำคัญจากหนังสือ พระ เฟอร์รารี่และความหมายของชีวิต โดย Robin Sharma ซึ่งเป็นงานเขียนที่เตือนใจเราให้กลับมาให้ความสำคัญกับโลกภายในมากกว่าโลกภายนอกครับ สิ่งที่ผมได้จากการวิเคราะห์หนังสือเล่มนี้คือ ความจริงที่ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามี แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเป็นครับ Robin Sharma ได้ตอกย้ำว่า ความมั่งคั่งทางวัตถุไม่ได้แปลว่าความสมบูรณ์แบบทางจิตวิญญาณ และการค้นหาความหมายของชีวิตนั้น ต้องอาศัย วินัย และการฝึกฝนจิตใจ ไม่ใช่แค่การหนีปัญหาครับ ในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในหนังสือเล่มนี้คือ การค้นพบความสุขในปัจจุบันขณะครับ เรามักจะติดอยู่ในกับดักของการไล่ล่าความสุขในอนาคต เช่น ถ้าฉันรวย ฉันจะมีความสุข หรือจมอยู่กับความเสียใจในอดีต การใช้ชีวิตอย่างมีสติและรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่มีอยู่ในวินาทีนี้ต่างหาก คือกุญแจสำคัญที่พระชาวศิวนาภา พยายามจะสื่อสารออกมา ซึ่งมันทำให้เราหยุดการเปรียบเทียบกับคนอื่น และหันมารู้สึกอิ่มเอมกับชีวิตของเราเองได้ทันทีครับ ผมเองก็เคยมีช่วงที่รู้สึกว่าทำงานหนักมากจนลืมดูแลสุขภาพ พลาดโอกาสสำคัญเพราะมัวแต่มองไปข้างหน้าครับ ตอนนั้นผมคิดว่าความสุขคือการบรรลุเป้าหมายเท่านั้น แต่พอได้ลองนำหลักการใช้เวลาอย่างมีคุณค่า และฝึกความเมตตาตามแนวคิดในหนังสือมาปรับใช้ โดยเริ่มจากการเจียดเวลาเล็กน้อยในแต่ละวัน เพื่อออกกำลังกาย และการฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวดู ปรากฏว่าสุขภาพจิตและกายของผมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ มันพิสูจน์ให้เห็นว่าความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่บนยอดเขา แต่ซ่อนอยู่ในทุกรายละเอียดของชีวิตประจำวันนี้เองครับ ผมขอขอบคุณ Robin Sharma ผู้เขียนที่ได้มอบเรื่องราวการเดินทางทางจิตวิญญาณที่สวยงามและลึกซึ้งเล่มนี้ให้กับเราครับ หากคุณพร้อมที่จะค้นหาความสุขและความหมายที่แท้จริงในชีวิต โดยที่ไม่ต้องขายเฟอร์รารี่ของคุณทิ้งไป ผมขอแนะนำให้คุณไปหาหนังสือ The Monk Who Sold His Ferrari ฉบับเต็มมาอ่านนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมคิดตามและออกความคิดเห็นว่าอะไรคือเฟอร์รารี่ที่คุณพร้อมจะขายทิ้ง เพื่อค้นพบความสุขที่แท้จริง และอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุดในปัจจุบันขณะ อย่าลืมกดติดตามช่องอ่านมาเล่าของเรา เพื่อไม่พลาดบทสรุปแนวคิดที่เปลี่ยนเสียงเป็นปัญญา ที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมายนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ